บอกกล่าวเล่าธรรม หัวข้อต่อมาเกี่ยวกับ เรื่องการ ผูกโกรธ คราวนี้เรามาวิเคราะห์ จริตมนุษย์6ประเภท เราคงได้ยินกันบ่อยว่า สามีภรรยาต่างไม่เข้าใจกัน แม้จะอยู่ด้วยกันมาหลายสิบปี หรือพ่อแม่ ไม่เข้าใจลูก ลูกไม่เข้าใจพ่อแม่ ทำไมมีพฤติกรรมแปลกๆ หรือในที่ทำงานก็ตาม หลายคนกำลังกุ้มกับหัวหน้า หัวหน้าก็กำลังกุ้มกับลูกน้องเหมือนกัน จนแทบ จะไม่อยากทำงานต่อเลย ก็เป็นไปได้ ปัญหาส่วนหนึ่ง มาจากการที่คนเรามักมองตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล และมองออกไปหาคนอื่น เราแทบไม่ได้คิด จากคนอื่นกลับมาหาเรา หรือถ้าเราคิดก็มักคิดว่า ทุกคนต้องคิดเหมือนกับเรา ทำเหมือนกับเรา ถ้าไม่ทำอย่างที่เราคิด หรืออย่างที่เราคาดหวัง เราก็จะโกรธไม่สบอารมณ์ทันที ที่จริงแล้วมนุษย์เราแต่ละคนมีระบบความคิด ระบบการมองโลกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอยู่แล้ว แม้ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องกัน หรือว่าอยู่ในครอบครัวเดียวกัน การที่เราสามารถเข้าใจระบบการมองโลก และระบบความคิดของเขา เราสามารถอ่านใจสามีภรรยา ลูก หรือหัวหน้า พ่อแม่พี่น้อง เราจะโต้ตอบมาว่าอย่างไร จะไม่มีการแปลกใจประหลาดใจ โดยเฉพาะ ผู้เป็นคุณพ่อคุณแม่จะได้เข้าใจถึงลูกของตนเองดีขึ้น หัวหน้าก็จะได้มอบหมายลูกน้องให้ทำงานตรงกับลักษณะนิสัย จะได้ไม่ประหลาดใจกับผลที่ได้เมื่อสั่งงานไปแล้ว ส่วนหากเราเป็นลูกน้องก็จะสามารถเข้าใจนายว่าทำไมเขาถึง พูดหรือทำเช่นนั้น และเราจะมีทางหนีทีไล่ได้อย่างไรเมื่อไปเจอกับหัวหน้าในรูปแบบที่แตกต่าง หากคนเรามีความเข้าใจกันแล้วสามารถคาดคะเนพฤติกรรมของแต่ละคน รู้ว่าเราจะพูดอย่างไร จะคิดอย่างไร เขาจะตอบกลับมาอย่างไร ความขัดแย้งก็จะลดน้อยหายไป ในทางกลับกัน เราจะรู้สึกสงสารและเห็นใจ รู้จักประนอม ถนอมน้ำใจคนอื่น เพื่อให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ที่สำคัญ เราจะได้รู้จักตัวเองดีขึ้นว่า เราเป็นคนเช่นไร คนเราส่วนใหญ่มองตัวเองไม่ออก เพราะเรามักจะมองออกไป เราไม่ค่อยหันกลับมามองตนเอง ชอบมองการกระทำของผู้อื่น เพราะเราคุ้นเคยกับมัน หรือก็ไม่คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกับความเป็นตัวเราจนแยกไม่ออก เราไม่เคยคิดจะเปลี่ยนความคิด หรือความคิดมันเป็นธรรมชาติของเรา เมื่อเราเข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้แล้ว ท่านจึงสามารถเข้าใจผู้อื่นได้ เมื่อเราเข้าใจและเกิดความเมตตาในตัวเองเท่านั้น เราจึงจะสามารถมีความเมตตาต่อผู้อื่นได้ เราจะต้องรู้และเข้าใจตัวเราเองก่อน และปรับปรุงตัวเองก่อน เพราะมันใกล้โดยเฉพาะอวัยวะทั้งหมดความนึกคิดในตัวเรานั้นมันใกล้กว่าที่เราจะมองไปกระทบ ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายและใจกับบุคคลอื่นที่ระยะห่างกว่าเราเป็นเมตรหรือไกลกว่านั้น